ขอต้อนรับสู่ The New Post ข่าวชาวบ้าน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือน ข่าวสารที่สำคัญของเรานะครับ ขอบคุณครับ โครงการเราไปเที่ยวกันแจกเงิน หกร้อย บาทต่อคืน แพ็กเกจนี้มีจำนวนจำกัด ใครจะใช้ต้องรีบลงทะเบียนนะครับ เรามาดูแพ็กเกจเราไปเที่ยวกันนะครับ แพ็กเกจนี้จะมีส่วนลดค่าห้องพัก ให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประชาชนจ่าย หกสิบเปอร์เซ็นต์ รัฐจะจ่ายให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และยังมีเงินเที่ยวอีก หกร้อย บาทต่อคืน ผ่านแอปเป๋าตัง เงินก้อนนี้สามารถใช้ที่ไหนได้บ้างมาดูกันนะครับ การลงทะเบียนเราไปเที่ยวกัน จะมีส่วนลดค่าห้องพัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาห้องนะครับ แต่ไม่เกิน สามพัน บาทต่อคืน และไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อ ห้า คืน รวมถึงวิธีใช้เงินเที่ยว หกร้อย บาทต่อคืนต้องใช้ยังไงมาดูกันครับ หนึ่ง ต้องกดจองสิทธิ์ลงทะเบียนในเว็บไซต์เราไปเที่ยวกัน พร้อมกด จองสิทธิ์ห้องพักและชำระเงิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าห้องพัก ก่อนวันเดินเดินทางจริง ต้องเข้าระบบเพื่อยืนยันตัวตนอีกครั้ง ระบบก็จะโอนเงินให้กับโรงแรม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าห้องพักที่เหลือนะครับ เงิน หกร้อย บาทต่อคืน กดเงินสดไม่ได้นะครับ เงินสด หกร้อย บาทต่อคืนจะโอนเข้าแอปเป๋าตังในวันเดินทางวันที่เราเช็คอินนะครับ และต้องใช้ให้หมดก่อน เราเช็คเอาท์ออกมานะครับ เงิน หกร้อย บาทนี้ ต้องใช้อะไรได้บ้างมาดูกันนะครับ หนึ่ง เป็นค่าอาหารในโรงแรม สอง ค่าอาหารนอกโรงแรมที่ร่วมโครงการนะครับ สาม ค่าใช้จ่ายในการเข้าชมการแสดงกรณีต้องซื้อบัตรนะครับ ที่สำคัญนะครับ เงิน หกร้อย บาทนี้ สามารถแยก ห้องพักได้นะครับ แยกสถานที่ได้ อย่างเราจะไปพัทยา สาม คืน ไปภูเก็ต สอง คืน ก็เป็น ห้า คืนนะครับ สูงสุดได้ ห้า คืน และระบบนี้ เป็นแพ็กเกจนี้จะมีจำนวนจำกัดนะครับ มีเพียงแค่ ห้า ล้านคืนเท่านั้น ใครมาก่อนได้สิทธิ์ก่อนนะครับ พอสิทธิ์เต็มระบบก็จะปิด เพียงเท่านั้นนะครับ ขอให้ทุกคนไปเที่ยวกันให้สนุกครับ ขอบคุณครับ